ครับ
มอู้หลายดีเนาะเป็นขาวๆอยู่เลย
ถ้าเขาจำลองธรรมชาติที่เขาอยู่
ครับ
จังใดนะครับ เขาก็จะอยู่แบบธรรมชาติของเขาเขาก็จะขึ้นมาไข่จังซี่ครับ
อืม นี่คือจำลองเอาบ่ครับน้องครับ
ถ้า นี่คือจำลองเอาครับจำลองแบบธรรมชาติ
โอ
ก็มีการเปลี่ยนฤดูกาลก็คือเปลี่ยนน้ำออก
้ เปลี่ยนน้ำออก
แล้วก็เอาน้ำใหม่เข้า
ครับ
ครับ
อืม
เป็นการกระตุ้นให้เขาไข่เพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนน้ำปุ๊บนี่เขามาส่องไฟยามมื้อแลงนี่เขาจะกอดคู่กันเลยก็เลี้ยงผสมผสานกันไป
โอ้
เพราะว่าที่ผมมาเลี้ยงหอยนี่ก็เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงนี่มันต่ำ
ครับ
ครับเฮาบ่ได้ซื้อหัวอาหารหัวอาหารเฮาก็บ่ได้ซื้อบาดนี้บ่อเบอร์เฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากจังซี่นะครับ
ครับ อืม
หลายคนว่ามันต้องไปก่อปูนจังซั่นจังซี่นี่ผมบ่ได้เฮ็ดยากเลยผมขุดแล้วก็ปูผ้าใบ
โอ
เฮ็ดได้คือ้กัน
ที่มาเลี้ยงหอยนี่เพราะเหตุผลแนวนี้เลย
แม่นครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ ครับมื้อนี้เบ้าศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมนะครับการเลี้ยงหอยหายากนะครับ แต่ว่าตลาดภาคอีสานนี่กว้างขนาดได้ครับหอยชนิดนี้เพราะว่านิยมบริโภคหลายๆครับพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งตามธรรมชาติมันบ่ค่อยมีนะครับ นี่แหละครับเพิ่นเอามาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าการขยายพันธุ์ของเพิ่นนี่ดีแฮงนะครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องสามารถเอาไปเลี้ยงสร้างรายได้ได้ราคาดีครับหอยชนิดนี้เนาะครับเนาะก่อนอื่นนะครับเฮามาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยเนาะครับเนาะเอาครับสวัสดีครับน้องครับโอ้
สวัสดีครับ
กำลังอยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะครับมื้อนี้เนาะเป็นจังไดครับหอยชนิดนี้เรียกว่าหอยหยังครับผม
โอ้ กำลัง หอยปังครับ หอยปังแต่ก่อนแต่กี้เนี่ยมันก็หลาย
อืม ครับ
ซุมื้อนี้เริ่มหายากแล้วครับ
เริ่มหายาก
ครับผม
โอ้น้ำไห้น้ำหน้าเขามีบ่คู่มือนี่ครับ
ซุมื้อนี้นำนานี่บ่มีเลยครับบ่เห็นเลย
โอ
เห็นแต่หอยเชอรี่แบบหอยเชอรี่ที่มันกินข้าวนั่น
้ มีแค่นั้น
ครับ
โอ้ตัวนี้หายาก
หายาก
เขานิยมเอาไปเฮ็ดหยังครับตัวนี้ หอยชนิดนี้
ก็เอาไปมันสามารถที่จะเฮ็ดอาหารได้แบบหลายอย่างหลายแนว แล้วก็บ่มีเส้นเมา
อืม บ่มีเส้นเมา
ครับ สามารถกินได้ทั้งตาทั้งขี้เลย
โอ
ขี้มันก็กินได้ มันจะย่วงไข่ก็กินได้
้
ครับ คือออกมาบ่ต้องไปแกะตาแกะหยังคือบักหอยเชอรี่
โอ
ครับแล้วรสชาติก็หวาน
้ ห่วย
บ่เหนียว
บ่เหนียว
ครับ
เลยเป็นที่ถืกปากถืกใจของคนอีสานเลย
แม่นครับ
มักแฮง
คันว่าหอยปังเพิ่นสิเว้าโลดโอ้ก้อยแน่นะหอยปังเพิ่นว่า
โอ้
ประมาณนั้นครับ
ครับ เป็นจั่งใดคือได้มาเอาเลี้ยง มาเอาเหลมาเลี้ยงเทิงๆแนวนี้
ก็ถ้าเราไปเลี้ยงบ่อดินเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
คือหอยชนิดนี้นี่เพิ่นจะมักน้ำที่ถ่ายเทออกเข้าดู
ครับ
ก็มีมีโอกาสที่จะไข่ดู
โอ้
ครับ
โอ้รอบนี้เราขยายพันธุ์คักเนาะ
หลายครับ
หลายบ่บู๊พุ่นนะครับพี่น้องครับสุดลูกหูลูกตาไปฮอดพุ่นไกลๆพุ่น
แม่นเบิดครับ
โอ้เอ้าคือมีการดำนาใส่เพิ่นมักอยู่นำกอข้าวบ่ครับหรือจั่งใดครับ
นี่แหละ เวลาเพิ่นขึ้นมาไข่นะครับ ธรรมชาติของเพิ่นนั่นเพิ่นก็จะมักไข่อยู่นำพวกอุ้มหญ้าอุ้มหยังจังซี่นะครับ
ครับ โอ้ใช่ครับไข่เพิ่น
นี่ครับ
โอ้เป็นขาวๆนั่นบู๊ย
แม่นแม่นเบิดครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแม่นเบิดครับนี่
ป๊า ด แม่นเบิด
คือไข่หอยปัง
อืมอู้หลายดีเนาะเป็นขาวๆอยู่เลย
ครับ ถ้าเขาจำลองธรรมชาติที่เขาอยู่
ครับ
จั่งใดนะครับ เขาก็จะอยู่แบบธรรมชาติของเขาเขาก็จะขึ้นมาไข่จังซี่ ครับ
อืม นี่คือจำลองเอาบ่ครับน้องครับ
ถ้า นี่คือจำลองเอาครับจำลองแบบธรรมชาติ
โอ
ก็มีการเปลี่ยนฤดูกาลก็คือเปลี่ยนน้ำออก
้ เปลี่ยนน้ำออก
แล้วก็เอาน้ำใหม่เข้า
ครับ
ครับ
อืม
เป็นการกระตุ้นให้เขาไข่เพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนน้ำปุ๊บนี่เขามาส่องไฟยามมื้อแลงนี่เขาจะกอดคู่กันเลย
โอ้จับคู่ผสมกันเลย
ครับ จับคู่ผสมพันธุ์กันเลยครับ เพราะว่าหอยที่เขาปล่อยลงบ่อนี่ปล่อยลงหลายนะครับเนี่ย นี่ข้ามไปในแม่นเบิด
มี มีขี้ดินอยู่บ่ครับข้างล่าง
ขี้ดินจะเป็นแต่อยู่เกาะกลางครับ
โอ
เฉพาะเกาะกลาง
้ พี่น้องบ่ต้องคิดยากถ้าเอาไปนี่
ครับ
ขี้ดินนั่นแค่วางไว้เกาะกลางเห็นเป็นโน่นเป็นโพน
แม่นครับข้างล่างนี่มันก็จะเป็นปูพาปูพายางสิ
อ๋อ
ครับ ขุดลึกประมาณห้าสิบเซนก็ได้ครับ
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
เท่านั้น
ครับ ก็บ่ต้องว่าสิขุดลึกแค่เขาใส่จอบเขาขุดนี่ก็ได้
ครับ ก็ได้
ครับใส่
ขุดเอาเอง
ถ้าผู้ใดอยากทดลองเลี้ยงก็เขาก็เฮ็ดน้อยๆก็ได้
ครับ
บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหลายๆ ครับ
อืม
แล้วก็พ่อแม่พันธุ์เขาก็ปล่อยลง
ครับ
ปล่อยลงหลายโอกาสที่เขาจะพ้อกันนี่มันก็มันก็หลายนะครับ
ครับ
สมมติว่าเขาไปปล่อยซื้อพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์ไปจังซี่ไปปล่อยลงหนองใหญ่ๆจังซี่
ครับ
โอกาสที่เขาจะผสมพันธุ์กันมันก็ยาก
โอ้
ซ้ำสิหากินพ้อกันประมาณ
ครับ
ครับ
นี่คือที่มาที่ไปที่เฮ็ดเป็นกระชังน้อยๆไปได้หลายกระชัง
ครับ แม่นครับ ครับ
อ๋อโอ้
เพื่อการถ่ายเทน้ำ
ครับ
น้ำครับ
เราต้องเก็บบ่ครับไข่เพิ่นนี่ครับได้หลายที่เราเห็นเนี่ย
ไข่มันนี่ สองมื้อถึงสามมื้อคือกาว่าเพิ่นแข็งโตจักหน่อย
ครับ
นี่นี่ก็ถือว่าได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่ครับส่ำนี้
นี่
โอ้ เราสิคอยทะนุถนอมเพิ่น โอ้
แม่นครับ
ย ไข่เพิ่นคือขาวงามนี่ครับ
รังใหญ่เลยครับนี่
รังใหญ่มีประมาณจักโตนี่
ครับ
ถึงร้อยบ่ครับ
เลยครับรังนี้ประมาณสองร้อยน่าจะได้
โอ้
สองร้อยตัว
บ่ธรรมดาเลยคือกันเนาะ
เพราะว่ารังใหญ่แฮงครับ
อู้ รังใหญ่รังงามไข่สมบูรณ์แรงเนาะครับเนาะ
ไข่สมบูรณ์
อืม
เขาจะเก็บไข่จากตรงนี้
ครับ
แล้วก็เอาไปเพาะ
แล้วก็เอาไปเพาะ
ไปเพาะแยกต่างหากเขาจะบ่ปล่อยให้เขาเพาะเอง
อ๋อ เพาะ เพาะอิหยังครับตัวนี้คือบ่ให้เขาเพาะเองเขา มีแนวทางบ่ครับ
ก็หนึ่งก็คือว่าเขาเขาเลี้ยงเป็นพวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ
ครับ
ให้เขาแตกเองเขาก็แตก
ครับ
เพราะเวลาเขาเป็นตัวน้อยจังซี่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีโอกาสสิ เขาอาจจะไปเผลองับกินลูกเจ้าของ
โอ
ครับ
้
บัดนี้เขาต้องการหอยที่จะไปลงเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ
ครับ
รุ่นนี้รุ่นนี้ลงรุ่นนี้ลงประมาณนั้น มันก็เลยการจัดการมันจะง่ายกว่ากัน
อืม ครับ โอ้ เป็นการบริหารจัดการแล้วก็มันก็สิได้ตามเป้าของเรารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
โอ
ครับ
้
หลายคนว่าพี่น้องว่ามันไข่แล้วมันตายบ่จังซี่
ตายบ่ครับ
คือปกติหอยชนิดนี้เวลาเพิ่นไข่แล้วเพิ่นก็จะเข้าไง
อ้าว อ๋อ เพิ่น โอ
ครับมันจะขึ้นมาฝังตัวได้ไข่แล้วก็ฝังตัวอยู่จังซี่
้
ครับรอพักฟื้นพักฟื้นแล้วก็จังจะลงไปกินอาหาร
โอ้
แล้วก็ผสมพันธุ์ต่อ
ครับ ครับ
คล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นจะไปสร้าง อิหยังก่อเขาเอิ้น สร้างความแข็งแรงให้ให้กับเจ้าของก่อนครับพักฟื้นเจ้าของก่อน
แข็งแรงพักฟื้นพักฟื้น โอ้
ครับ
สมพ่อเพิ่นอยู่ในธรรมชาติเพิ่นสูญพันธุ์เนาะเพิ่นก็พักฟื้นอยู่แนวนั้นนกก็มาคาบมาเลยที่นี่เบิ่งทรง
ครับ แม่นครับ พวกนกกดพวกหนูก็มากินมันมันก็เลยหายมันก็เลยสูญพันธุ์เร็ว
อืม ครับ
มันจะบ่คือหอยเชอรี่นะครับเชอรี่ไข่แล้วก็โตลงน้ำตาม <laughs> ครับ
โอ้ ตอม แม่นโอ้ตัวนี้เพิ่นสิมาเห็นจุกูจิกิอยู่ก็เขาก็คาบไปเลยติล่ะเนาะ
อืม แม่นครับ
โอ้ นี่เป็นการจำลองมา
อู้แต่ว่ามื้อนี้ไข่หลายแห้งนะครับ
ไข่หลายเห็นบ่
ครับเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำออก
อืม
เปลี่ยนน้ำออกแล้วก็น้ำเอาน้ำใหม่เข้าจังซี่
ใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มันไข่ใหญ่ๆแนวนี่บ่าวเชษมีแบ่งปันหมู่พวกเฮาอยู่บ่เนาะเกษตรกร
มีครับมีครับถ้าพี่น้องเฮาอยากเลี้ยง อยู่นี่ก็มี
ครับ
มีไซส์พ่อแม่พันธุ์จะคัดให้ใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับเอาแบบไข่ใหญ่ๆให้มันได้รุ่นนี้นะ
แม่นครับ ไข่รุ่นนี้เลยเนี่ย นี่
โอ้ย ว่ามันหอยเชอรี่บ่ครับตัวนี้
นี่คือหอยปังนะครับ
ปาด เบิ่งเบิ่งหม่องใดมันครับสังเกตหม่องใดย่าน
สังเกตเบิ่งเบิ่งปาก
ปาก
ปากของหอยปังมันจะมันจะเป็นทรงเรียวๆ
ครับ
จะแคบจะบ่กว้างหอยเชอรี่มันจะกว้างขึ้นมาพี่เด้
โอ้เป็นเป็นหอยปากกว้างเพิ่นว่าซั่นบ่อืม
ครับ ครับ แม่นครับ แล้วก็เบิ่งขมุมตัวนี้
ครับ
หอยเชอรี่มันมันจะโกนเข้าไปในเลยเด้
ครับ
ครับสำหรับหอยปังมันมันจะมันจะมาสโลปไปจังซี่เลย
ลุบเข้าไป โอ
มันจะเต็งมัน้ไป
ครับ
ครับแล้วก็ตูด
ตูด
ตัวตัวนี้จะแหลม
ครับ
รูปเจดีย์ขึ้นมา
ครับ
ครับหอยเชอรี่มันจะมันจะมันจะหดเข้าไป
โอ
สันกุดุด้นั่นแหละครับ
สันกุลดนี่
เบิ่งง่ายครับ
เบิ่งง่ายดีเนาะครับเนาะแตกต่างกันแฮงอยู่เนาะครับเนาะ
สำหรับ แตกต่างกันหลายแล้วก็ลักษณะของสีเพิ่น ตัวนี้จะออกเหลืองๆ
อื
ครับ
ม
จะมีโทนของสีเหลืองเข้ามา
ครับนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อนี่บ่าวเชษเพิ่น
ครับ
นี่นี่แนวนี่ครับโอ้นี่เห็นชัดเจนแฮงเนาะรูปลักษณ์เพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ล่ะครับแนวนี้ถ้าเป็นก้นน้อยๆสั้นๆนี่บ่แม่นเด้อครับเป็นหอยเชอรี่ตัวนี้สิเป็นหอยปังที่ก้นยาวๆแหลมๆเนาะ
ครับ
โอ
ตัวนี้จะก้นยาว
้ ก้นยาว
นี่
อ่าถ้าแล้วจากนี้เฮาไปอนุบาลจังไดอยู่บ่ครับเพื่อพี่น้องเฮาอยากเอาไปเฮ็ดตามบ่าวเชษเพิ่นเบิ่ง
ก็ ครับ โอ้ถอดเกือบเลย
ถอดเกือบเลยครับบาดนี้
<laughs>
สิพาเฮาเบิ่งเป็นหยังจะมีปลาเข้าทุกหม่องทุกอันครับเฮ็ดแนวใดเนาะมักบ่ครับหรือเป็นจังได
ก็ เอาไว้ให้มันเป็นเป็นงมเป็นเงานำ
ครับ
ครับแล้วก็ไว้ให้เพิ่นส้น
ครับ
ไว้เพิ่นขึ้นมาไข่นำจังซี่
โอ
แต่ว่าสำหรับ้บ่อนี่จะเป็นบ่อขุนลูกอ่อน ครับ
เอ้า
ของขุนลูกอ่อน อืม
อุ้ยตัวน้อยๆนะครับ
ครับแม่น
น้อยโอ้
นี่คือลูกของเพิ่น
โอ้หลายตัวนะครับหลายอยู่เด้ มีมีหลายครับหลายโอ้
จะมา
ตัวนี้บ่อขุนลูกอ่อน
ครับก็จะมาขุนไว้นี่จนกว่าเพิ่นได้ใส่ประมาณนี้ก็ลงได้นี่ก็เตรียมตัวสิลงบ่อดินนะครับ
โอ้เดี๋ยวก็สิแยกอีกเทื่อนึง
แม่นครับเอาลงบ่อดิน
ครับบ่อขุนก็บ่จำเป็นต้องใหญ่
บ่ครับบ่จำเป็นต้องใหญ่เฮามาอนุบาลไว้ซื่อๆ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องเฮ็ดโพนให้เพิ่นคือกันบ่ครับ
ตัวนี้มันบ่จำเป็นต้องเฮ็ดโพนแต่ว่าผมเฮ็ดไว้ก็คือเฮาเพื่อว่าสิลงพ่อแม่พันธุ์เพื่อขยายลงมาอีกได้เลยนะเฮาบ่ต้องไป
อืม ครับเราก็สิได้มาลงนี่ได้เลย
แม่นครับ ก็เอานี่ออกกับพ่อแม่พันธุ์ลงได้เลย
โอ้นี่ครับ
ครับ
โอ้เฮ็ดหม้องพ้อฟาร์มหอยปังเด้อเด้ครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่มันต้องมุงนำบ่ครับสะแลน
เทิงๆ ก็มุงพรางแสงแหน่จักหน่อยครับ ใหญ่ๆเพิ่นฮ้อนแฮงเพราะว่าแดด
อืม
ช่วงแดดมันก็จะร้อนเวลามาถึกน้ำจังซี่น้ำมันก็จะร้อนจังซี่นะครับ
โอ
เฮ็ดให้หอยมั้นบ่แข็งแรง
ครับกับพางพางแสงเพิ่นแหน่จักหน่อย
ทางเสียงให้เพิ่นแหน่จักหน่อย
ครับฝั่งนี้ก็เป็นของผสมผสานเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
หอยเชอรี่สีทอง
ตัวนี้ก็จะมีหอยเชอรี่สีทองก็มีครับ
อืม
หอยเชอรี่สีทอง
ครับ
เขาก็เลี้ยงผสมผสานกันไปเพราะว่าที่ผมมาเลี้ยงหอยนี่ก็เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงนี่มันต่ำ
โอ้ ครับ
ครับเฮาบ่ได้ซื้อหัวอาหารหัวอาหารเฮาก็บ่ได้ซื้อบาดนี้บ่อเบอร์เฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากจังซี่นะครับ
ครับ อืม
หลายคนว่ามันต้องไปก่อปูนจังซั่นจังซี่นี่ผมบ่ได้เฮ็ดยากเลยผมขุดแล้วก็ปูผ้าใบ
โอ
เฮ็ดได้คือ้กัน
ที่มาเลี้ยงหอยนี่เพราะเหตุผลแนวนี้เลย
ครับ แม่นครับ ถ้าเฮาไปเลี้ยงกบกบนี่ก็กินหัวอาหารหัวอาหารกระสอบหนึงก็เท่าใดล่ะ
ครับ
หกเจ็ดร้อย
ครับ
ครับตัวนี้เฮาเลี้ยงแหนแดงนี่เพิ่น
โอ้
ครับ
นี่บ่อนี่คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่ง
พ่อแม่พันธุ์พ่อนี่ก็ขยายออกมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เริ่มจากน้อยไปหาหลาย
โอ้แหนแดงนี่เลี้ยงไว้เพิ่นเป็นอาหารเพิ่นบ่ครับเนาะ
เริ่มขยายไปเรื่อยๆแม่นครับแหนแดงนี่คือเฮาเอาไว้เป็นอาหารเพิ่นเลย
โอ้ ตัวนี้ก็มีไข่คือกันเนาะ
ครับ แม่นครับ
พอเจาะนี่ก็มีไข่คือกันเด้อครับพี่น้องโพนน้อยๆก็มีไข่
มันเป็นอาหารที่
อา ฮะ
จังไดล่ะที่เฮาบ่ต้องซื้อ
โอ้
แล้วขยายได้เร็ว
ครับ
ครับมันแล้วมันก็มีโปรตีนสูงหอยกินนี่ก็ก็ถือว่ามันอ้วนครับ
อื
หาเต็ม
ม
ไข่ดีครับ
โอ้ๆเนาะ
ก็บ่ต้องไปหาหยังมาอีกเลย ครับเพราะว่าเนี่ยเฮาปล่อยไว้จังซี่แม่นเฮาบ่เกลือเพิ่นจังซี่
ครับ
เพิ่นก็จะลอยอยู่จังซี่บ่เฮ็ดให้น้ำเน่าเสียครับถ้าบักหอยเพิ่นอยากเพิ่นก็มากินเอง
อืม ครับ
ครับถ้าเพิ่นบ่อยากมันก็ลอยอยู่จังซี่
โอ้บ่มีผลกระทบกับน้ำกับในของเรา
บ่ แม่นครับ
โอ
ถ้าเฮาไป้ให้พวกบักมันเพิ่นก็กินได้เบิดซุแนวแหละพวกบักฮงบักหอยพวก
ครับ
ไอ้ใบมงใบม่อนจังซี่
อ๋อ กินบ่แม่นหอยเชอรี่คือกัน
ครับกินได้เบิดนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือน้ำมันจะเสียเร็วกินกินอาหารพวกนั้น
โอ้ ไปอีกแล้วเนาะครับบาดนี้ก็ได้ความรู้ในการเลี้ยงอีกคือกัน
ครับ
เอ้าบ่อนี้ครับเป็นจั่งใดบัดนี้
ตัวนี้คือบ่อแหนแดงครับบ่อขยายแหนแดงแม่นครับนี่เฮาก็เลี้ยงแยกไปจังซี่
อาหารของเพิ่น อืม เฮาเลี้ยงแยกไว้เลยต่างหากป๊าดแหนแดงมางามแท้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ครับ
โอ้ เลี้ยงไว้นี่เพื่อตอบโจทย์กับการลดต้นทุนเรื่องอาหารของหอยปังเราโดยเฉพาะ
แม่นครับ แม่นครับว่าแต่เลี้ยงหอยโดยเฉพาะเลย
ครบวงจรเลย
แม่นครับ
โอ้ นะครับ มีอาหาร มีอันนี้ ครบวงจร โอ้ย ตัวนี้เข้าจนสิพอเกี่ยวแล้วบัดนี้
ตัวนี้เลี้ยงแล้ว
เหลืองแล้วบัดนี้
เขาเลี้ยงแล้ว
โอ้ แต่มันซ่อนห่วงเขาของบ่าวเสียดเนาะครับเนาะโพดดีๆยาวเกเดดขาดาดอยู่
<laughs>
ตัวนี้มันหกปานนี่เพิ่นไข่ได้บ่นี่
ก็ไข่อยู่ครับแต่ว่าบ่อนี่ผมเพิ่งเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่
โอ
ครับเพิ่งเก็บไป
้ บ่อนี่เพิ่งเก็บไปก็เฮ็ดโน่นให้เอาเจาะไอ้แจ๊ะให้เพิ่นไข่คือกัน
ครับเฮ็ดอันเนาะ เฮ็ดอันเนาะแอะแยะเอ้านี่แหละครับเนี่ย
อ๋อ
ผักบุ้งผักบุ้งนี่ก็ปล่อยลงไปถ้าตั้งตัวมันก็ไปไข่อยู่ขอบคุณก็
ครับ อืม นี่เด้ขาวๆนี่ครับพี่น้องครับพี่ออกมาไข่อยู่ขอบเพิ่นก็สิถูกป้องกันจากสัตว์นักล่าอยู่พอสมควรเนาะครับเนาะหม้องนี้ โอ้ ไปพุ่นแล้วครับบ้านนี้เอาสิพาพี่น้องว่าเบิ่งแบบครบวงจรได้ได้ครับพี่น้องครับเบิ่งอยู่นี่คลิปนี้คลิปเดียวสามารถเอาไปเลี้ยงหอยได้นะครับพี่น้องครับ ตู้เย็นห้างนี่ว่าจังไดครับตู้เย็นเก่านี่
ตู้เย็นเก่าปกติพี่น้องเฮาสิถิ่มบ่ถิ่มก็ขายไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเฮามาเฮ็ดบ่อเพาะนี่ก็ได้
โอ้เฮ็ดบ่อเพาะ
ครับ เอามาทำบ่อเพาะสำหรับฟักไข่นี่ก็ได้
โอ้เอิ้งใส่ลูกว่า
นี่ครับ <laughs>
โอ้นี่ออกลูกแล้ว นี่คือบ่อเพาะบ่ครับเฮ็ดไข่
ออกลูกแล้ว ครับบ่อเพาะ นี่คือไข่เพิ่นเฮาจะเก็บขึ้นมาจังซี่พอเก็บขึ้นมาแล้วเฮาก็จะเอาน้ำใส่จักหน่อยเพราะว่าปกติหอยชนิดนี้มันจะมักความชุ่มชื้นมันก็มักจังซี่
ครับ อ๋อ
เฮาก็เอาน้ำใส่นี่น้ำ
ครับผม
ครับแล้วก็ปก
เอาน้ำใส่กาบมะพร้าวโปก
ปกไว้เลยครับ
มักชื้นบ่ครับ
มักความชุ่มชื้น
จุ่มน้ำได้บ่
จุ่มน้ำก็ได้ครับ
โอ
จุ่ม้น้ำก็ได้นี่เพราะเวลาเพิ่นแตก
ครับ
แตกจากไข่แล้วเพิ่นก็จะคลานลงมาเอง นี่มันจะคลานน้ำดินลงมามาหาน้ำ
อืม
ครับนี่ นี่มันก็จะไต่ลงมาเอง
โอ้ โอ้ แตกจากนี้หน่วยก็ส่ำที่อยู่ในไข่เลยเนาะส่ำกับไข่เพิ่นเลย
ครับ แม่นครับ อืม พอ
อ๋อ
พอแตกแล้วเฮาก็ไปอนุบาลขุนจักหน่อย
ครับ
ครับเอาไปขุนเพิ่นจักหน่อย เฮาก็จังเอาไปลงบ่อดิน
ครับนี่บ่บ่อดินบาดนี้
ครับนี่คือบ่อดิน
อ๋อ นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งของเฮา
ครับ
อืม แล้วแมลงไอ้พวกไอ้ศัตรูของเพิ่นนี่มาวนบ่ครับเฮาเลี้ยงอยู่ในบ่อดิน
บ่อดินนั้นมันจะมีพวกระวังพวกนกกดนกเจ้า
ครับ
หนู
ครับ
ครับ เฮาก็ใส่ด่างใส่หยังดักไว้เนี่ย ครับ
อืม
ส่วนเรื่องของหนูนี่เฮาก็พยายามตัดขอบตัดหยังให้มันแปลน
โอ้เฮ็ดให้มันสะอาด
ครับก็สิก็สิช่วยป้องกันได้
ครับผม
ครับ
โอ
หนู้พุกหนูนาเฮานี่กินดีเด้
ครับมักคือกัน
มักมาแต่เห็นรอยน้ำควักควักควักมากินโลด
นี่คือวิธีการของเราก็คือกักด่างกักหยังแล้วก็ตัดหญ้าให้สะอาด
ครับวิธีการ ครับ ตัวนี้ก็เป็นไส้ลงขุนบ่อดินครับจะเป็นหอยเนื้อได้แล้วครับเนี่ย
ครับ
สำหรับหอยเนื้อนี่ก็มี
หอยเนื้อนี่พี่น้องสั่งไปได้บ่ครับ หอยเนื้อ
ได้ครับส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
ขายเป็นคู่หรือขายเป็นจั่งใดครับหอยเนื้อ
ขายเป็นกิโลครับ ก็จะมีใส่ ทางกิโลหนึ่งนี่ก็ร้อยหนึ่ง
ครับ อืม
ครับสองโลก็ร้อยแปดสิบ
โอ
ห้าโลก็สี่ร้อยก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ
้ ครับ
หรือผู้ใดอยากได้ราคาส่งอยากได้แบบหลายๆไปขายจริงๆก็โทรคุยกัน
โอ
ครั้บ
เฮาก็มีราคาส่งให้กับพี่น้องผู้อยากได้หลายๆนี่คุยกันเลย
แม่นครับ คุยกันได้ครับ
โอ้ เข้าท่าแรง
อยากได้ไปค้ากำไรต่อจังซี่นะครับ
ครับ ครบวงจรดีๆหม้องนี้บ่ธรรมดาเลยเนาะครับ มีทั้งการเลี้ยงบ่อดินแล้วก็การขุดนะครับ พี่น้องครับ เนาะเพราะว่าหอยปังมันเป็นอีหยังที่คนอีสานเฮานี่มักแฮงครับตอนนี้ก็หลายภาคก็เริ่มมักหอยปังนำคือกันนะครับเอามาเลี้ยงใส่โคกหนองนาเนาะสร้างโคกหนองนาให้มีมูลค่าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
สุดยอดดีๆครับมื้อนี้ก็ได้ความรู้เต็มๆเลยจากบ่าวเชษฐ์เนาะครับก็ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไปให้พ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อมันบอกวิธีการเลี้ยงทั้งเบิด
ครับ
สิได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้สิเอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพหลายๆอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวเชษฐ์หลายๆเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ